อ่ะ
ในตลาดต่างประเทศนะเช้านี้เองเนี่ย ในฮ่องกงกลับมาเป็นบวกกันนะฮะสามร้อยหกสิบจุดตอนนี้เมื่อกี้นี้ผมนั่งดูในห้านาทีเนี่ยสองร้อยกว่า
อืม อืม
ตอนนี้ขึ้นมาสามร้อยหกสิบสองแล้วในขณะที่ญี่ปุ่นนั้นยังติดลบอยู่ประมาณสองศูนย์หกนะตลาดแกว่งฮะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญสำหรับวันนี้เนี่ย จะมีข่าวเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะฮะ การหยุดเทรดของราย ของบางรายนะฮะในแง่ของการลงทุนนะครับเพราะนั้นอาจจะทำให้ปริมาณการซื้อขายในตลาดเนี่ย
อืมครับ
เฝ้ารอดูอยู่ว่าตกลงมันจะเป็นไงแต่ท้ายสุดแล้วผมคิดว่าในเรื่องของการเก็บภาษีนโยบายต่างๆเนี่ยเนื่องจากมันเป็นนโยบายมาตั้งสามสิบปีแล้วนะฮะเพราะนั้นมันก็คงจะต้องเริ่มแต่มาเริ่มในช่วง
อืม อืม
ในช่วงตอนนี้นะฮะต่อไปก็คงต้องปรับลักษณะของการลงทุนเอา
อืมครับ
นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยในแง่ของตัว index เนี่ยทาง ASL มองจุดรับที่สำคัญของดัชนีอยู่ที่หนึ่งหกหนึ่งศูนย์ครับจุดต้านอยู่ที่หนึ่งหกสี่ศูนย์
อืม
นะครับหุ้นวันนี้เนี่ยสนใจฮะ ซี พี โอ เนี่ยดูลักษณะของตัว ซี พี โอ ที่ขึ้นมาเนี่ย นั่งเมื่อคืนนี้นั่งทำงานเนี่ยนะในแง่ของตัว ซี พี โอ เนี่ยไม่น่าจะขยับเกินระดับเจ็ดสิบบาทขึ้นไปได้นะ
อืม
เพราะนั้นระดับที่ระดับหกสิบห้าบาทระดับหกสิบแปดบาทเจ็ดสิบบาทสามระดับเนี่ยจะถูกแรงขายนะครับเพราะนั้น ถ้าจะซื้อระดับตั้งแต่ระดับหกสิบบาทลงมานะเราเคยให้มองตั้งแต่รุ่นแรกๆที่เรามองกันก็คือห้าสิบบาทตอนนั้นที่ต่ำมากๆเนี่ยเราก็ซื้อๆกันมาจนถึงตอนนี้แล้วเนี่ย
อืม
ถ้าใครจะเล่นก็เล่นแกปแคบหน่อยนะฮะในแง่ของแนวต้าน
อืมครับ
ระดับหกสิบแปดบาทผมคิดว่าก็น่าสนใจ
อืม
หุ้นตัวนี้เนี่ยเป็นหุ้นที่เก็งกำไร เมื่อคืนนี้กลับไปนั่งดูงานตัวนี้มาเนี่ยในกลุ่มนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นลักษณะอ่อนตัวหมดนะฮะแต่หุ้นตัวนี้เนี่ยมีลักษณะของการผลการดำเนินงานน่าจะขยับในทิศทางไตรมาสหุ้นเก้าเดือน
อืม
ในแง่เก้าเดือนออกผลการงานมาใช้ได้นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยแนวรับที่ประมาณเจ็ดบาทสี่สิบครับแนวต้านแปดบาทไม่เกินแปดบาทห้าสิบสตางค์นะครับในแง่ของตัวสวัสดิ์
ครับ อืม
ทรายของสองวันที่ผ่านมา
ครับ
ทิศทางโดยส่วนใหญ่เป็นทิศทางดีนะครับแล้วก็ มีลักษณะการเติบโตในกลุ่มของ leasing เกือบทั้งหมดนะแต่เมื่อวานนี้เริ่มมีแรงถอยอาจเกิดขึ้นจากตัวตลาด
อืม ครับ
ที่มีปริมาณการซื้อขายน้อยอย่างไรก็ตามที่ระดับราคาห้าสิบบาทผมว่าน่าแตะได้นะฮะน่าแตะได้แต่ระดับถึงห้าสิบห้าบาทเนี่ยต้องมีแรงขึ้นเข้าสมควรผมคิดว่า
อืม
หลังจากวันที่สิบสามเป็นต้นไปสิบสาม สี่ สิบห้าแล้วเนี่ยหุ้นตัวนี้น่าจะไปได้ระดับห้าสิบห้าบาทได้จุดรับครับตัวนี้สี่สิบห้าบาทเป็นจุดรับที่สำคัญอยู่แล้ว
อืม ครับ
นะครับรับสี่สิบห้าขายห้าสิบ
อืม
จะถือไปถึงห้าสิบห้าได้นะครับอีกตัวหนึ่งครับ
ครับ
ตัวของตัวกราฟอันนี้เมื่อวานแกว่งตัวค่อนข้างเยอะแต่ท้ายที่สุดในการปิดตลาดนั้นก็ผมมองในทิศทางยังยังในทิศทางที่ค่อนข้างดีอยู่นะครับ
อืม
แม้ว่าจะเป็นลักษณะการแกว่งตัวอย่างไรก็ตามยังยังทำ fundamental ได้ที่ระดับราคาห้าสิบหกบาทนะครับแต่ พี อี ค่อนข้างสูงนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสการที่จะขยับขึ้นไปไม่น่าเกินระดับที่ห้าทำไฮมาสูงสุดที่ระดับห้าสิบเจ็ดบาทไม่น่าเกินนะฮะเพราะว่า
อืม
พี อี ค่อนข้างที่จะสูงมากตัวสุดท้ายครับซิงเกอร์
ครับ
แกว่งตัวฮะ ในลักษณะการแกว่งตัวแต่ต่ำมากนะฮะระดับราคาเป้าหมายเนี่ยสามสิบ สามสิบห้าบาทสี่สิบบาทสี่สิบห้าบาทผมมองในทิศทาง
อืม
ผมผมอาจจะมองในทิศทางตลาดเป็นขาบวกไปนะฮะว่า
อืม
หลังจากวันที่สิบสองแล้วคือเนื่องจากพรุ่งนี้วันที่เก้า
ครับ
ตลาดจะหยุดวันที่สิบสองเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้จะเป็นวันที่ตลาดแกว่งอีกวันหนึ่งแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วสิบสาม
อืม
สี่ สิบห้า สิบหกเนี่ยมันจะไม่มีวันอะไรละ
ครับ
นะมันก็เป็นเรื่องของเฟดที่ประกาศแล้วทุกอย่างคงเรียบร้อยหมดทุกอย่างตลาดคงจะเดินหน้าเพราะฉะนั้นตัวซิงเกอร์ที่ระดับราคานี้ต่ำมาก
อืม อืม
นะระดับราคาสามสิบบาทน่าสนใจครับแล้วก็ขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นเมื่อคืนเนื่องทำงานแล้วเนี่ยพบได้หนึ่งว่าตัวตลาดเนี่ยแม้ว่าราคาหุ้นจะลงมาถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยแต่ราคาหุ้นเนี่ยได้ลงมาเป็นจุดพักแล้วก็สามารถ
ครับ
reverse กลับได้โดยส่วนใหญ่นะฮะเพราะฉะนั้นหุ้นหลายๆตัวฮะไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มพาณิชย์นะครับในกลุ่มพาณิชย์ใน
อืม
ที่โดดเด่นมากๆเนี่ยซิงเกอร์เป็นหุ้นตัวหนึ่งที่โดดเด่นนะที่โดดเด่นเดี๋ยว
อืม
ในแง่ของซิงเกอร์ในแง่ของกลุ่มโฮมโปร
ครับ
นะฮะเป็นหุ้นที่โดดเด่นนะอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มโรงพยาบาลเมื่อวานนี้เห็นการแกว่งตัวของกลุ่มโรงพยาบาลนะฮะน่าสนใจในกลุ่มโรงพยาบาลด้วยครับผมว่า
อืม ครับ
กลยุทธ์ระมัดระวังพรุ่งนี้สักวันหนึ่งนะฮะแกว่งตัวจุดรับอย่างที่กลับเรียนนะฮะ
อืม
หนึ่งหกหนึ่งศูนย์น่าจะเป็นจุดรับที่ปลอดภัยที่สุดแล้วล่ะแต่ถ้าจะเล่น
อืม
aggressive หน่อยหนึ่งหกสองศูนย์ก็เป็นจุด aggressive จุดต้านตัวบนยังเป็นจุดเดิมฮะหนึ่งหกสี่ศูนย์ยังเป็นจุดต้านอยู่ครับยังไม่สามารถผ่านไปได้
อืม
ในรอบสัปดาห์นี้ครับลงต้องไปดูในรอบสัปดาห์หน้านะฮะ ผมคิดว่ายังไงไงก็ยังยืนยันฮะ สิ้นเดือนนี้เราจะได้เห็นดัชนีประมาณหนึ่งหกแปดศูนย์ครับยังยืนยันอยู่ครับผมครับ
ครับ
อืมกราบขอบพระคุณนะครับพี่สุเชษฐ์
นะครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับผมทั้งสองท่าน
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ